หากเป็นวันนี้วันสีวันใสเจ้าไตสู่ควันเรือกว่าดีในวันนี้เจ้าเนื้อ สู่ควันมากกว่าดีในวันนี้ปอก้าสู่ควันเล็กและแสงกว่าดีในวันนี้ลูกเจ้าละแหงเบิกไกลเข้ากว่าดีในวันนี้ปู่คนเท่าเบิกกลุ่มเล็กกว่าดีในวันนี้ ลูกเล็กก็แหลกเปิกปากมีสลีกว่าดีในวันนี้ลูกราชสีก็แหลกฝึกกลองฮือพี่น้องมามวนกว่าดีในวันนี้พระอาทิตย์และพระจันทร์ รักษาโลกก็ว่าดีในวันนี้อย่าเท่าโศกทานสลากว่าดีในวันนี้พญามังลายฝึกนอนอู ก็ว่าดีในวันนี้เจ้าปู่ฝึกสอนหลานก็ว่าดีในวันนี้อาจารย์ฝึกสอนลูกก็ว่าดีในวันนี้ยาเท่าปู่กล้วยหก จกเขือคำก็ว่าดีในวันนี้ อาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวัน นี้ สะลียืนช่วยจักเรียกควันเจ้าลานาน้อยว่ามามา โดยเตจาตุลาสิทา แม่นสามสิบสองควันเจ้าไปตกอยู่ทำบ่อแห้งหูเหลาโกหึงมาแม่นสามสิบสองควันเจ้าไปอยู่เท่า เถื่อนจ้างโกหึงมาแม่นสามสิบสองควันเจ้าไปอยู่สร้างเมืองพมโกหึงมาแม่นสามสิบสองควันเจ้าไปจมอยู่รูไม่หา ก็ฮือมาแม่นสามสิบสองควันเจ้าไปอยู่ป่าจาบีดิบโกฮือมาแม่นสามสิบสองควันเจ้าไปอยู่จิบยังน้ำก็ฮือมาแม่นสามสิบสอง ควันเจ้าไปอยู่ทำยังเหี่ยวโกฮือมาแม่นสามสิบสองควันเจ้าไปเอวหูลองไปเก็บกินหมากตองเมืองบาตาลุม ก็ฮือมาแม่นสามสิบสองควันเจ้าไปตกขุมเย็นปิงโกฮือมาแม่นสามสิบสองควันเจ้าไปกอมกิ้งกับพี่ผงพี่น้อง ก็ฮือมาแม่นสามสิบสองควันเจ้าไปยืนย่องอยู่จุมปวกกังหาวเกมเลื่อนดาวหมอเกียวโกฮือมาแม่นสามสิบสองควันเจ้า ไปอยู่ดอกเจียวบันเต่ากงเจียนโกหมาเมียนสามสิบสองขวัญเจ้าไปอยู่ดอกเจียนเต่ามอเล่าโกหมาเมียนสามสิบสองขวัญเจ้า ไปอยู่ดอกเกตเก้าบ้านซอนก็หมาเมียนสามสิบสองขวัญเจ้าไปอยู่เมืองอุดรต่างเขตโกมาเมียนสามสิบสองขวัญเจ้าไปอยู่เขตแดนไกล ก็มาเมียนสามสิบสองขวัญเจ้าไปเอวหู จีผานาไลเขตห้องก็มาเมียนสามสิบสองขวัญเจ้าไปอยู่ยิงเกต จีฟ้าล่องจีเมืองจีพานโขกองยามเมื่อตาวันแรงกองมาเมียนสามสิบสองขวัญเจ้าไปเป่าแป้งอยู่เมืองขุด ก็มาเมียนสามสิบสองขวัญเจ้าไปมุดอยู่ป่าไม้หิมมาปานพันเพวกับด้วยนางแก้วเขาอุดรก็มาเมียนสามสิบสองขวัญเจ้า ไปอยู่เมืองมักมัวหูหาวมักลาวหูโหโกมาเมียนสามสิบสองขวัญเจ้าไปกินลำโศกเมืองป่า ก็มาเมียนสามสิบสองขวัญเจ้าไปสลังเขาต้องหมูต้องมาต้องกาต้องแรง จงเป็นเป็นเป้ง จงรีบมา มาโกนเตย